มาอยู่ในช่วงของรถขุดบ้างครับ พาเพื่อนๆมาดู sany sy สองหนึ่งห้า ซี ครับผม กำลัง ทำงานอยู่เลยทีเดียวนะครับ sany sy สองหนึ่งห้า ซี นี่ เป็นรถขุดอันดับหนึ่งของเมืองไทยครับ ยอดขายติดอันดับ ขุมพลังในการใช้งานนี่เป็นเยี่ยมเลยครับ เอามาให้เพื่อนๆได้ดูครับผม โรงงานโครงการ ขยายชลประทานนะครับ ขนาดบุ้งกีอุ้มดินนี่อยู่ที่หนึ่งคิวครับผม หนึ่งคิวนี่เต็มๆเลยครับ ตักไว ใช้เครื่องยนต์ของ มิตซูบิชิ นะครับ ตัวนี้โรลเลอร์ เก้าลูกครับผม โรลเลอร์ล่างเก้าบนสอง นี่ครับ อ่าทยอยดิน ตักดินนี่ ไวนะครับทำงานไว เป็นรถขุดสัญชาติ เมืองจีนนะครับ ไอ้หนุ่มแห่งแดนมังกรนะครับ ฉายาเขาว่างั้นนะ ไอ้หนุ่มแห่งแดนมังกรนะครับ เอามาดูการทำงานของเจ้ารถขุดคันนี้ครับ อัตราการตักดินนี่ สุดๆครับผมสุดๆเรียกว่าสุดจัดเลยทีเดียวนะครับ ตักดินได้สวยครับผม อ่าบ่อแห่งนี้มาลงสองคันนะครับ ฝั่งโน้นหนึ่งคันนะครับ แล้วก็ คันที่เรากำลังถ่ายอยู่นี่ก็คันหนึ่งครับ น่าจะขุดหลายที่ครับผม น่าจะขุดหลายจุดนะครับ รถขุดน่าจะประมาณสิบคันได้ครับฝั่งนู้นก็ขุดแล้วครับฝั่งนู้น อาจจะมองไม่เห็นนะ น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดตันครับผม ยี่สิบเอ็ดตันกว่าๆนะน้ำหนักของแมคโคร สำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่กำลังมองอยู่ครับ นะ เอาไปดูประกอบการตัดสินใจของท่านได้ครับผมว่า รถขุดสัญชาติจีนนี่ สุดจัดขนาดไหนครับผม ปั๊มนี่น่าจะเป็นระบบปั๊ม ของคาวาซากินะครับ พวกปั๊มพวกแพพวกอะไรนี่ของคาวาซากิหมดเลยครับผม sany ขนาดไวแท็กก็อยู่ประมาณ แปดสิบเซนได้ครับผมแปดสิบเซนนะครับ เหมาะสำหรับงานเหมาครับ งานเหมางานประมูล นะครับ ใช้รถสิบล้ออย่างเดียวครับรถบรรทุก ใช้สิบล้อ นี่ เดี๋ยวเรามาดูบริเวณระบายดินออกครับ มาดูบริเวณที่ รถบรรทุกจะเอาดินมาระบายนะครับ ตอนนี้ก็ โครงการเพิ่งเริ่มครับผมโครงการนี้เพิ่งเริ่ม นี่คือบริเวณที่ถมดินครับ พื้นที่ที่เรามองเห็นตรงนี้นี่กว้าง ที่กว้างนู้นเห็นต้นไม้อยู่ไหมครับ จะถมที่ทั้งหมดเลยครับ ถมที่เป็นบริเวณกว้างเลยพื้นที่ตรงนี้ เดิมทีก็เป็นพื้นที่ของชาวนานี่แหละครับ เป็นพื้นที่ของชาวนาเพียงแต่ว่า ต้องเวนที่คืนให้กับชลประทานนะครับ เวนที่คืนเสร็จแล้วพอถมเสร็จแล้วนี่ก็จะมีการจัดสรรแบ่งปันให้กับ เจ้าของ อาจจะแบ่ง จัดสรรปันส่วนให้ เจ้าของนาได้ทำการเกษตรนะครับ นี่ ได้ทำไรนาสวนผสมนะครับนี่ ตอนนี้ก็ ถมได้ ประมาณ น่าจะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ น่าจะถมในเสมอระดับถนนนี่แหละครับนี่ รถบรรทุกก็มีกี่คันเนี่ยจุดตรงนี้นะครับ จุดตรงนี้ก็มีประมาณ ห้าหกคันนะครับห้าหกคัน ทำงานอยู่ตรงนี้แหละครับ นี่ครับผม อ่าปีนี้ ก็ระบายน้ำให้กับ ชาวนาได้ทำนาปรังกันครับปีนี้ เพราะว่าโครงการขุดก็มาแล้วนะครับก็ต้องระบายน้ำให้กับชาวนาออก ทำนาปรังเยอะเลยครับปีนี้ ครับ ก็ เอามาให้เพื่อนๆได้ ได้ดูได้ชมกันนะครับนะ นี่ครับ ไม่แน่ใจว่าขุดลอกทั้งหมดเลยหรือเปล่านะครับ แต่ว่า เพิ่งเริ่มครับเพิ่งเริ่มนะเพิ่งเริ่มหลายจุดนะครับจุดฝั่งโน้นก็จุดหนึ่งครับ แล้วก็จุดทางนี้ด้วยครับผมนะ เอ้า ทำไม ล้อหน้าลอยขึ้นนะครับเป็นไรนะ กันนู้น สงสัยจะถอยผิดท่านะครับดูดิ ยังไม่ทันได้กู้เลย <laughs> เอา สงสัยกำลังไปหาสลิงมาครับ นี่ครับ คันนู้นคันหนึ่งครับผม เอาฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ อ่าขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องที่ อ่าเข้ามาดูชมครับผมตอนนี้รถบรรทุกก็ ทยอย นำดินนะครับ นำดินเทดิน น่าจะระดับถนนนี่แหละครับนะระดับพื้นถนนนี่แหละวางไปนู้นสุดลูกหูลูกตาครับ นี่ครับ นี่ วางใหญ่ โครงการนี้น่าจะหลายล้านนะครับ หลายล้าน ก็ ฝากกันไว้เท่านี้ครับ อย่าลืมครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้กันด้วยครับแล้วก็กดติดตาม แจ้งข้อมูลข่าวสารให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์แด่ท่านทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับทีมงาน จุดที่หนึ่งนะครับที่เราให้เพื่อนๆดูครับผมจุดที่หนึ่ง ก็สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ